เป็นแผลริมอ่อนรักษายังไง แล้วถ้าจะไปซื้อยามากินเองซื้อยาอะไรได้บ้างครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศพม่าค่ะคุณหมอคะ
หนึ่งทราบได้ได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นแผลริมอ่อน
<chuckles>
ตรวจยากนะคะไอ้แผลริมอ่อนคุณไปดูรูปตัวเองใน
อืม
Google ที่เจอมากกว่าแผลริมอ่อนคือเริมนะคะ เจอได้บ่อยมาก
อืม
ดังนั้นข้อที่หนึ่ง โอ้โหลำบากอยู่พม่าจริงๆก็มีหมอนะคะ
อืม
ดังนั้นก็ควรจะพบแพทย์นะคะ ขณะที่มันมีแผล แผลพวกนี้คุณรู้ได้ไง มันแผลที่อวัยวะเพศนี่มีหลายอย่างนะคะ ริมอ่อนริมแข็ง
ค่ะ
ริมแข็งเป็นซิฟิลิสนะคะ แผลเริม
ค่ะ
นะคะ อ่า ดังนั้นสรุปว่าข้อที่หนึ่ง ต้อง
ค่ะ
วินิจฉัยถูกต้องก่อนนะคะ ซึ่งการวินิจฉัยถูกต้องเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยแพทย์ดูนะคะ
อืม
และดูด้วยตาเปล่า นะคะ ดูผ่านกล้องอันนี้ก็ดูยากนะคะ ต้องมาดูสภาพของตาเปล่า แล้วก็ดูสิ่งแวดล้อม กรณีที่ วินิจฉัยไม่ได้บางทีต้องย้อมเชื้อนะคะ
อืม
ดังนั้น ก็ข้อที่หนึ่งต้องวินิจฉัยให้ถูก อันที่สองวินิจฉัยถูกก็รักษา
ค่ะ
ตามสาเหตุนั้น ซึ่งก็จะมียามาตรฐานนะคะสำหรับรักษาโรค นะคะ ติดต่อทาง เพศสัมพันธ์นะคะ สรุปว่าต้องพบแพทย์นะคะค่ะ
ค่ะ อา
รักคืออะไร